สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรพรคำใบม สี่ทับห้าเลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเตทัศน์สุทวีมสี่ทับห้าเลขหกครับ
วันนี้ผมมาสัมภาษณ์ร้านกาแฟครับผม ผมอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของที่เนี่ยเป็นยังไงครับ
อันนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ เมื่อก่อนแถวนี้ไม่ค่อยมีร้านกาแฟ แล้วเจ้าของร้านเขาชอบกินกาแฟ เขาก็เลยมาเปิดร้านกาแฟที่นี่
แล้วพี่แบบว่าเจอว่าเจออะไรที่มาเลยครับ
คนเยอะค่ะ มาเราไม่สั่งเดินเข้าไปเลยเราไม่สั่ง มาเข้าห้องน้ำบ้างไม่สั่งบ้าง
พี่อยาก พี่มีอะไรจะบอกกับอ่าคนที่กำลังจะแบบเปิดกิจการแบบนี้บ้างไหม มือใหม่อะไร
เอ่อมือใหม่นะคะ เอ่อใส่ใจค่ะ บริการงานบริการเนาะก็ต้องยิ้มยิ้มแย้ม
พี่เคยเจอวิกฤตอะไรที่เกือบทำให้ร้านไปต่อไม่ได้ไหมครับ
เศรษฐกิจค่ะ คนเข้าประเทศน้อย เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเรามันเป็นต่างชาติใช่ไหม พอคนเข้าน้อย เศรษฐกิจแย่ คนไม่เข้าร้านเราก็จะแย่ไปด้วย
แล้วพี่แบบว่ามีสิ่งสำคัญเกี่ยวกับร้านนี้หรือว่าการทำธุรกิจไหมครับ
การใส่ใจการบริการค่ะ ใส่ใจลูกค้า การบริการแล้วก็ใส่ใจเครื่องดื่มด้วย
ร้านที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
อุ้ย
โอ้ย คิดยังไงถึงเปิดอ่าร้านแบบนี้ครับแทนที่จะไปเปิดแบบกิจการอื่นอย่างเงี้ยครับ
มาจากความชอบส่วนตัวค่ะ
อ๋อ แล้วกลุ่มลูกค้าส่วนมากที่เข้าใช้บริการร้านเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าเป็นคนแบบไหนยังไง
เป็นต่างชาติ เป็นนักท่องเที่ยวค่ะ เป็นพวกขาจรไม่ค่อยมีประจำเท่าไหร่แถวนี้
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ